สวัสดีครับพบกับสุรกับฟุตบอลไทยแล้วเริ่มต้นกันที่ห้ามใช้โควต้าเปิด 23 ชื่อใหม่ทีมชาติไทยลุยศึกซีเกม 2023 เป็นไง หลังจากที่เจ้าภาพกัมพูชาออกมาประกาศกฎการแข่งขันฟุตบอลชายซีเกม 2023 ใหม่จะเดิมอนุญาตให้ใช้ผู้เล่นรุ่นอายุไม่เกิน 22 ปีและสามารถใช้ผู้เล่นโควต้าอายุเกินได้จำนวน 2 คนก่อนที่เจ้าภาพกัมพูชาจะมาทำการเปลี่ยนแปลงกฎใหม่โดยใช้ผู้เล่นU22 แต่จะไม่อนุญาตให้ใช้ผู้เล่นโควต้าอายุเกินแม้แต่คนเดียว วันนี้เรามาเปิด 23 ขุนพลคัดรายชื่อเจ๋งที่ดีที่สุด ทีมชาติไทยลุยศึกซีเกม 2023 แฟนช้างศึกคิดเห็นกันยังไงไปชม ตำแหน่งผู้รักษาประตู 3 คนนพพลละครพลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโสภวิทย์รักญาติจากแพร่ยูไนเต็ดธีรวุฒิสรวรรณสันจากเกษตรศาสตร์ FC กองหลัง 8 คนจนนันท์เข็มดีราชบุรี FC ชนภัทรบัวพันธ์จาก BG ปทุมยานิกนัทบอมจาก BSC ยังบอยเบิร์นสวิตเซอร์แลนด์ฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์จากชลบุรี FC โรนันปลุยส์แมนจากเมืองทองยูไนเต็ด ทรงชัยทองฉ่ำจากชลบุรี FC ทรงวุฒิใคร่ครวญจากเมืองทอง กิติชัยใยดีคลาสตอมยูไนเต็ด ต่อไปเป็นแผงมิดฟิลด์ 7 คนเลออนเจมส์หนองบัวพิษ FC วิลเลียมไวเดอร์โชจากการท่าเรือ FC เบนจามินเจมส์เดวิสการท่าเรือ FC อิฟานสตอลจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปุรเชษฐ์ทอดสนิทจากเมืองทองชานรงค์พรหมศรีแก้วจากชลบุรีชนพิพัฒน์สุพรรณเภสัชจากปริยา SC โปรตุเกสต่อไปเป็นแนวรุก 5 คนสุพนัทเหมือนตาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอิชพลศิโรรมอัลสบวกเยอรมัน ธีรศักดิ์เผยพิมายการท่าเรือ FC แพทริกกุตตัสสันบีจีปทุมยูไนเต็ด และฟูแบร์อนันต์ยอดสังวานลำพูนวอริยอร์ สำหรับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับเตรียมลุยศึกฟุตบอลชายซีเกม 2023 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาโดยจะฟาดแข่งกันระหว่างวันที่ 5 พฤษภาคมถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนี้ หรือหนักสถานีต่อไปธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรห้องเครื่องทีมชาติไทย ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยกำลังจะหมดสัญญากับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในศึกพรีเมียร์อังกฤษกลางปีนี้แล้วล่าสุดกระแสมาแรงอย่างมากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เตรียมยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับดาวเตะทีมชาติไทยออกไปอีก1ปี โดยมีแผนสำคัญเตรียมส่งน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรไปเล่นลีกรองของอังกฤษ เพื่อโอกาสในการลงสนามที่มากขึ้น ที่สำคัญเป็นทีมชุดใหญ่ของลีกรองไม่ใช่ทีมชุดU23 ปีอย่างที่ธนวัฒน์เคยลงเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งลีกรองอังกฤษจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญเพื่อโอกาสในการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกในอนาคตโดยสำหรับน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเคยเกือบจะรึกชื่อเป็นคนไทยคนแรกลงสนามเวทีพรีเมียร์อังกฤษมาแล้ว โดยเขาเคยมีชื่อกับทีมชุดใหญ่ของเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์อังกฤษนัดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และเวสต์แฮมยูไนเต็ดเหลือเพียงแค่โอกาสลงสนามครั้งแรกเท่านั้นเอง วันนี้จะมีการประกาศเปิดตัวแข้งทีมชาติไทยลุยลีกต่างแดน สำหรับในปีนี้มี2แข้งทีมชาติไทยที่ค้าแข้งในลีกต่างแดนบนเวทีญี่ปุ่นอย่างชนาธิป สงกระสินกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ สุภโชคสารชาติกับคอนโซลซัปโปโรและอีกหนึ่งคนก็คืออดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าตัวท็อปทีมชาติไทยที่ย้ายไปเล่นในลีกมาเลเซีย ล่าสุดมีรายงานมาว่าจะมีนักเตะไทยออกไปเล่นในต่างแดนเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนวันนี้จะมีการเปิดตัวแข้งดีกรีทีมชาติไทยไปเล่นต่างแดนเองโดยจะเป็นสโมสรในศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกแฟนบอลคิดว่าเป็นใครเดี๋ยวรอติดตามการประกาศ ธีราทรใส่โพสต์2ประเด็นข่าวใหญ่ชลบุรีกฤษดากาแมน และจะมีรายงานด่วนชลบุรีเตรียมที่จะมีการประกาศข่าวใหญ่ซึ่งหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าจะเป็นการย้ายทีมของนักเตะคนสำคัญอย่างกฤษดากาแมนล่าสุดธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยรับบทเอเย่นจำเป็นใส่โพสต์2ถึงข่าวใหญ่ชลบุรีประเด็นกฤษดากาแมนโดยระบุแคปชั่นไว้ว่าแจ้งทราบโปรดอย่างนี้ตอนนี้บุรีรัมย์ได้ล้อมไว้หมดแล้วเอ็งมอบตัวเถอะจะได้ไม่มีใครต้องเจ็บตัว และแบบนี้กฤษดากาแมนจะไปญี่ปุ่นหรือไปบุรีรัมย์ดีล่ะครับ จับตาฟีฟ่าเดือนมีนาคมแบ็กซ้ายคนใหม่ทีมชาติไทย ลุยแบ็กซ้ายคนใหม่และจะมีการยืนยันออกมาแล้วว่าศศลักษณ์ไหประโคนแบ็กซ้ายตัวเก่งจากบุรีรัมย์จะพาร่วมทัพช้างศึกไปลุยศึกฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นที่แน่นอนแล้วแฟนบอลไทยจับตาดูให้ดีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยอาจมีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่หรือไม่ที่ทีมชาติไทยถึงคราวจำเป็นจะต้องดึงตัวเอริคาวแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนเข้ามาช่วยทีมทัพช้างศึกครั้งแรกณตอนนี้แบ็กซ้ายทัพช้างศึกขาดแคลนอย่างหนักสารักไหประโคนเจ็บเควินเดียรมก็เจ็บนะครับ เหลือเพียงฉัตรมงคลทองคีรีแบ็กซ้ายในวัย 20 ปีจากชลบุรีเท่านั้นที่เขาประสบการณ์อย่างน้อยด้วยโดยล่าสุดเอริคาวนะครับถูกเรียกตัวติดทีมชาติสวีเดนแต่ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วในช่วงเดือนมิถุนายน จะเกือบปีแล้วที่เขาไม่ได้ลงเล่นกับทีมชาติสวีเดนหากเอริคาวนะครับเข้ามายืนทางฝั่งซ้ายนิโคลัสมิโคลสันยืนทางฝั่งขวาธีราทรบุญมาทันคุมแดนกลางเขาก็ไม่ได้เล่นเพียงแค่ตำแหน่งแบ็กซ้ายเท่านั้นแต่เขายังเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายได้ดีอีกด้วย งานนี้ทัพช้างศึกพร้อมเจอกับยักษ์เอเชียตะวันออกกลางอย่าง UAE อย่างแน่นอนถึงแม้พวกเขาจะใช้3แข้งแนวรุกโอนสัญชาติบราซิลอาร์เจนตินาก็ตามฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยจะพลาดไม่ได้มันจำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นเพราะอันดับโลกมีผลสำคัญอย่างมากต่อการจัดอันดับโถแบ่งสายเอเชียนคัพ 2024 ไมคอน คาร์โดโซไม่ไปเล่นทีมซานโต๊สสาเหตุที่แท้จริงเพราะอยากติดทีมชาติไทย หลังจากไมคอน คาร์โดโซนะครับเจ้าหนูในวัย16 ปีแข้งทักษะเชิงสูงที่เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังที่ประเทศไทยมาตั้งแต่วัยเยาว์ คัดติดทีมเยาวชนของซานโตสทีมยักษ์ใหญ่ในลีกบราซิลแต่เขากลับไม่ไปเพราะทางคุณพ่อไม่อยากให้เขาต้องไปอยู่ที่บราซิลคนเดียวซึ่งหากเขาตัดสินใจไปที่บราซิลร่วมกับทีมซานโตสอดีตต้นสังกัดเก่าของเนย์ม่าร์ก็มีโอกาสไม่น้อยที่จะติดทีมชาติบราซิลในอนาคต อย่างไรก็ตามสาเหตุที่ทำเช่นนั้นเลือกที่จะไม่ไปซานโตสก็เพราะว่าเขาตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาจะเลือกติดทีมชาติไทยนั่นเองเหลือเพียงแค่รอโอกาสที่จะได้รับสัญชาติไทยเท่านั้นหากไมคอน คาร์โดโซได้รับสัญชาติตามที่เขารอคอยมาอย่างยาวนานโดยเขาเคยเปิดใจกับสื่อหลายต่อหลายครั้งอยากเล่นให้กับทีมชาติไทย ทีมชาติไทยจะมีแข้งริมเส้นความสามารถเฉพาะตัวสูงเข้ามาเป็นแกนหลักแกนสำคัญให้กับทีมชาติไทยแล้วไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเหรอทีมชาติไทยแม้กระทั่ง UAE ทีมแข่งจากเอเชียตะวันออกกลางที่เรากำลังจะได้เจอในศึกฟีฟ่าเดย์หรือแมตช์กระชับมิตรในเดือนมีนาคมพวกเขายังใช้แข้งโอนสัญชาติบราซิล2คนอาร์เจนตินา1คน กระทั่งญี่ปุ่นก่อนที่จะขึ้นเป็นเบอร์ท็อปของเอเชียพวกเขาก็ยังใช้แข้งโอนสัญชาติมาแล้วแล้วไทยล่ะทำไมเราจึงไม่เลือกใช้ไมคอน คาร์โดโซคือหนึ่งในนักเตะความหวังที่แฟนบอลชาวไทยอยากจะเห็นลีลาของเขาในสีเสื้อทีมชาติไทยหวังว่าจะได้เห็นไมคอน คาร์โดโซผนึกกำลังกับสุมนัทเหมือนตาสุภโชคสารชาติเธียรทรบุญมาทันและชนาธิปสรงกระสินธ์ในสักวันในอนาคตอันใกล้นี้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 23 กุมภาพันธ์